อุ้ยพี่น้องพุ่นนะมื้อนี้ยายเตี้ยส่งแหนมมาให้เท่าแม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
กับน้องยุดดี้
อืม
อร่อยนัวพุ่นนะป๊าบเพิ่นกำลังได้กินขอบคุณหลายๆนะครับ
แม่กำลังสิให้กินลูก
เท่าแม่เพิ่นว่าโอ้ขอบคุณยายเตี้ยหลายๆ
แม่ลูกขอบคุณเด้อขอบคุณคุณยายเด้อส่งมาให้กินกำลังสิซีม
แม่ถามว่าเพิ่นคือได้เอาให้เพิ่นว่าพอดีน้องยุทธเพิ่นมาเบิ่งไล่น้องหมวยนะครับมื้อนั้นก็เลยบอกว่าโอ้ยว่าสิสั่งแหนมให้แม่กินอยู่เพราะว่าเพิ่นเห็นยายเตี้ยกินกับน้องยุทธกินแล้วเพิ่นว่าเพิ่นคิดยาก
แม่อยากลูก <laughs> พอดีพอดีบ่หามมาสร้างแหนมเตี้ยๆให้แม่กินดีกว่าแม่ว่า
แม่นเพิ่นยากเพิ่นยากเพิ่นอยากกิน
เดี๋ยวแม่ซีมมาก่อนเด้อลูกเด้อหอมๆเนาะ
แม่น
อืมส่งให้ก็ส่งแต่แท้เนาะลูก
อันนี้บ่าวแดงเอาไว้อีกนะครับพี่น้องส่งมาบอกหลาย
อืม อืมขอบคุณยายหลายๆเด้อลูกเด้อกับน้องเพิ่นอืมกับลูกเพิ่นขอบคุณหลายๆแซ่บลูกแซ่บ
แบ่งมาให้แม่ครึ่งหนึ่ง น้องยุทธ อร่อยนัวนะครับพี่น้องคนใดสนใจอยากกินอยากชิมเดียวบ่าวแดงจะเอาช่องทางไว้ให้
อืม แซ่บแซ่บอะไรมาหาม กินกับพริกเนาะ พอดีบ่จางบ่เค็ม
ยกให้พี่น้องเบิ่งแน่นะแม่ เพิ่นเฮ็ดเป็นแพ็คมาแบบนี้เนาะแม่เนาะยกให้พี่น้องเบิ่งแน่นะครับพูดนะ
ต้องคนขายเท่าไหร่เนาะลูกเนาะอืม
แพ็คบักใหญ่ๆเฮ็ดสะอาดสะอาด
อืม
จังว่าที่
แม่เอาใส่ตู้เย็นมันเลยเกิดฝาอืม
เจ้าเพิ่นขายจังไดยังว่าพี่น้องอู้ยเฮ็ดสะอาดครับบ่าวแดงจะเอาช่องทางไว้ให้เพื่อพี่น้องคนใดสนใจนะครับกระทักเพิ่นไปติดต่อเพิ่นไปจะเอาไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์นะครับสมใจอยากเพิ่นละมื้อนี้
แซ่บอะไรลูกแซ่บ แต่ละกินเนาะลูกขอบขอบคุณคุณยายหลายๆขายดีๆเด้
คุณนะ เบิ่งครับ
อมัน
เบิ่งแต่ยายเตี้ยเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารครับคนใน เบิ่งแล้วคิดอยากเฮาใดพี่น้องว่าคิดเบิ่งว่าจนได้ไปฝึกเฮ็ดแหนมกินเอง
ๆอืมแม่แม่เลยฝึกนำคุณยายเพิ่นเลยลูก
แม่น
อืมแม่ก็เลยเฮ็ดเป็นบัดนี้ที่ที่ผ่านมาผิดพลาดผิดพลาดอยู่ตลอด
ผิดพลาดนี่หมายถึงว่าอะไรเน่า
เน่า บอกพ่อเกลือแหน่อีหยังแหน่แท้จริงมัน บ่ได้เกี่ยวกับใส่เกลือหลายๆเลยลูกโอ้
เอามุ้ยบาดนี่
แม่ว่าฮู้แล้ว
ชิมให้พี่น้องมึงมึงนะ
แซ่บลูกมากำลังสมแบบพอดีนะ
แม่นเพราะว่าน้องคนส่งมาให้หลายมื้อเลยเด้ครับบ่าวแดงหากท่านได้กินกับแม่นะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
อืมแซ่บอะไรลูกแซ่บอะไร
โอ้แก้มลูกโดดนะพี่น้องมึงดูนะแม่ใส่คำเข้า
อืมแม่ยานเพชรแม่เขาบอกมา
บอ
อื
<laughs> มันสิแซ่บมา
ม ว้ายแม่ยานเพชร
มาโอ้ยรายการเอาเอาอีกสักคำมึง ใส่เข้าใส่เข้าให้พี่น้องมึงดีกว่าเอ
ดีดอกแท้บอกเป็นพยาธิได้บ่
อ อืมเข้าอาจจะเบิดเลยพี่น้อง
โอ้แม่บ่ได้อันยัดใส่หลาย
บ่ได้นึ่งหลาย เธอดาอู้ม่องบ่ปานมะขามหวานเลยยายเตี้ยเอ้ยพุ่นนะ โอ้
ครับครับ
ย
แต่เรากิน
ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณน้องยุดดี้ขอบคุณยายเตี้ยนะครับผมเจ้าของช่องอร่อยนัวนะครับผมขอบคุณหลายๆมื้อนี้สมใจอยากเพิ่นแล้วนะครับเดี๋ยวบ่าวแดง
จักแม่สิเอาไปสั่งแล้วตอบแทนยายเพิ่นลูกอืม
ยังว่าที่จะไปก้นวายให้เพิ่นเด้อไปตัดวายคืนเพิ่นเด้อ
<laughs> มันใกล้กันบ่
เอา ใกล้อยู่บ่ซะอุไอ้มุกดาหารกับอุดร
บ่
ไอ้บ่แม่นอุดรหนองคาย
อืม
ใกล้อยู่บ่ซะครับ
หัวใจสิได้พ่อเดียวบัดนี้
กับพ่อแล้วก็ตัดวายส่งไปรษณีย์เพิ่นและแม่ก็ได้
บ้าจะบ่เหี่ยว
<laughs> นะครับผมมาขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณยายเตี้ยน้องยุดดี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม